ปกติเรือนี่ในช่วงหัวค่ำนี่จะเป็นเรืออะไรที่ออกไป
ช่วงเย็นจะออกช่วงห้าหกโมงนี่จะเป็นเรือไดปลาหมึกครับ
ได้ปลาหมึก
ครับ
แล้วกลับเข้ามาช่วงประมาณกี่โมง
ช่วงเช้าหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าครับ
แล้วช่วงตอนดึกอ่ะ
ตอนดึกตีหนึ่งตีสองนี่จะเป็นเรืออวนปูครับพี่
เอากวด
อวนปูฮะอวนปูปูม้าที่เราทานเนี่ย
พวกปู
จะออกออกไปปล่อยแล้วก็เก็บชุดที่อยู่ในน้ำเข้ามา
ในในปัจจุบันนี้ไอ้พวกปลากระพงพวกอะไรนี่ต้องต้องเป็นฟาร์ม เป็นกระชังเลี้ยงในในแม่น้ำนี่ไหมครับ
ใช่ครับปลาธรรมชาติหายากครับ
เพราะตอนนี้ธรรมชาติ
ครับธรรมชาติหายากส่วนมากจะเป็นเลี้ยงกระชัง
ในกระชัง ในช่วงอ่าตอนตอนนี้ที่ที่เป็นปลากระชังนี่มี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 ปลาอะไรมั้งฮะช่วงนี้ฮะ
เป็นพวกปลากระพงขาวฮะแล้วก็ปลาเก๋าฮะ
ปลากระพงขาว ปลาเก๋า
ครับ
พวกหอยแครงนี่ก็ทำมานานละ
หอย ก็หอยแครงนี่ก็ส่วนมากจะเป็นแถวทางบ้านแหลมเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
ครับ
อย่างปลาปลาทูนี่ ปลาทู
ปลาถูนี่มีทั่วทั้งอ่าวครับ
โอ้ทั้งอ่าว
ครับ
ส่วนส่วนมากเนี่ยปลาทูนี่ไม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 ่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องครับปลาทูไม่ต้องอันนี้เพราะเราเลี้ยงไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ทั้งถึงว่าทั้งไอ้กรมเจ้าท่าทั้งที่ว่าเขาเลี้ยงตอนนี้เลี้ยงเพาะพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อ
ทั้งแม่กลองนะพี่
ในช่วงที่นักท่องเที่ยวหรือ คนเข้ามาตรงท่าเรือตรงนี้เนี่ย ประมาณกี่โมงที่เยอะๆฮะ
ก็จะมาประมาณสามโมงเช้าอะ
สามโมงเช้า
ครับยิ่งเทศกาลถ้าเทศกาลก็จะเป็นช่วงเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ครับถนนนี่ติดเลยรถนี่ติด
มาซื้อพวก
ซื้อปูซื้อปลาอาหารทะเลสดๆซื้อปลาหมึก
ที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาติเข้ามาครับ
ส่วนมากจะเป็นชาวไทยครับแล้วก็ชาวต่างชาติก็มีมั่ง
ชาวไทย มาดูวิถี
ครับมาดูการวิธีชาวประมงว่าเราทำแบบไหนแบบไหนเป็นประมงพื้นบ้าน
ยังยังน้องนี่ทำมานานแล้วยัง
ผมทำมาตั้งแต่เล็กๆครับ
โอ้ตั้งแต่แสดงว่าปู่ย่าตายายก็ทำมา
ครับครับอยู่กับพ่อมาตั้งแต่แต่เล็ก
ตอนนี้ใช้เรือขนาดไหนที่น้อง
ๆใช้เรือสีหวาพี่ลำสีเขียวเนี่ย
อ๋อลำลำ
ที่วาดรูปแบบมังมังกรเห็นไหม
โอ้ตรงนี้เหรอ
ครับ
อ๋อนี่นี่นี่ของน้องเหรอ
ครับเนี่ยลำมังกร
โอ้ลำมังกร อืม
เนี่ยพญานาค
โอ้พญานาค
ครับ
นี่เรือเรือลำนี้กี่ชั่วคนแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ผมไปซื้อต่อเขามาผมเป็นคนที่สองครับ
คนที่สอง
ครับไปซื้อต่อเขามาจากประจวบอะ
อืม โอ้จากประจวบนี่ก็คงจะแพงดิ
ก็อยู่ถ้าว่าผมซื้อเขามาสิบสิบสิบสองหมื่นนะแสนสอง
โชคอะไรเนี่ย
จันทนาครับ
โชคจันทนา
ครับ
อ๋อถือเคสเป็นพญานาคหรือหรือเพิ่งเพิ่งมาทำตอน
อันนี้ คือว่าไปขึ้นไปขึ้นฐานมาก็เราก็ไปวาด
อ๋อ อืม
ให้ช่างเขียนตกแต่งก็ได้สวยงาม
อืม ในในปีหนึ่งปีหนึ่งนี่จะมี
ปีหนึ่งเราต้องไปขึ้น
ปี ไปขึ้น
ซ่อมแซมเรือครับ
ซ่อมแซม แล้ว แม่น้ำคงคาอะไรนี่เราเราเราต้องทำพิธีอะไรบ้างนะฮะ
อันนี้ก็คือว่าทำพิธีก็คือที่นี่จะมีฟันน้ำเป็นพิธีวันลอยกระทงฮะ
วันลอยกระทง
ครับ เราจะแห่เชิญเจ้า
อ๋อ อืม
พวกเสด็จเตียมาที่นี่ฮะมาพอตอนเช้า
อืม
เราก็มีข้อมาเส้นไหว้
อืมเสด็จเตี่ยก็คือองค์หลวงชุมพร
กรมกรมครับกรมหลวงชุมพรครับ
อ๋อในปีหนึ่งจะครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
จะถือในวัน
วัน วันลอยกระทงฮะ
ลอยกระทงของทุกปี
ครับ
อ๋อ
ตรงนี้อะพี่ตรงที่พี่ยืนอยู่นี่แหละ
อืมอ๋อตรงตรงนี้ทั้งหมดเลยชาวเรือเราทั้งหมดนะฮะตอนนี้เราเอ่อทำประมงเล็กนี่อยู่ประมาณกี่กี่ร้อยกี่ร้อยคนเนี่ย
ครับครับ โอ้เหลือตอนนี้ก็เป็นร้อยลำอะพี่
ร้อยลำนะฮะนะครับ
ครับ คิดซะว่าเป็นร้อยครอบครัว
ครับ
มันมีแต่ละหลายอย่างหลายชนิดเครื่องมือ
ตอนนั้นไปซื้อมา ตกไปกี่แสนน่ะ
ผมซื้อมาตกสิบสองเอ่อแสนซ่องฮะตกแต่งกระตกแสนห้าพี่
แสนสอง แสนห้า
ครับ
ชั่วคน
ถ้าไปต่อไม้ก็มีปิกอัพคันนึงฮะตอนนี้
อืม อยู่ที่หัวหินนี่มันมีกี่ท่าที่ท่าเป็นเรือ
หัวหินนี่ตอนนี้ที่ว่าเป็นประมงพื้นบ้านก็ตรงนี้ท่าหนึ่งครับพี่
ประมงนะ ครับ
แล้วก็ที่สะพานพุทธป้าหัวหินข้าง
อ๋อ
พระราชวังในหลวงฮะ
เอาพระราชวัง
ครับอยู่ข้างๆ
แต่ตรงนี้คงจะเป็นตรงวัดเขาตะเกียบนี่คงจะ
เขาตะเกียบครับ
ใหญ่ใหญ่ที่สุดไหมเนี่ยฮะ
ตรงนี้ก็คือว่ามันมีใหญ่ที่สุดที่ปากน้ำปานฮะอันนั้นเป็นประมงพาณิชย์
อ๋อปากน้ำปาน อ๋อคงจะเป็นอ่าธุรกิจละเป็นของ
ครับประมงพาณิชย์เรือเรือใหญ่ครับครับ
ในทุนละในทุนละ อืม ครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาคุยกับอ่าประมงของท้องถิ่นก็คือคนในถิ่นเนี่ย สืบทอดกันมาอย่างผมคุยกับน้องนี่ก็ ทำมาตั้งแต่เด็กๆจนถึง
ครับ